เราจะมองหน้ากันอีกนานไหมวะมุนโด เออ เอ้ย โอ้ยแล้ววะ หนีเร็วจังเลยอ่ะ เอาจังหวะนี้ยังไง
You have slain an enemy.
ประมาทเดี๋ยวเพื่อน เพื่อนรอได้มาเลย ไปได้มัน เดี๋ยวปิดให้
Slain an enemy.
ขอป้อมไปก่อนนะมุนโด เฮ้ย TP มาเหรอ ไม่สน
Unstoppable.
ค่า damage ค่าเราไม่ได้อยู่แล้ว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว wave นี้เข้าป้อมน่าจะแตกละ ถ้าเข้านะ อ้าว ปล่อย wave เข้าแบบนี้ ขอป้อมไปก่อนนะมุนโด ตีไปเลย ตีไปเลย ตีกูไปเลย เดี๋ยวกูมี ulti สวนอยู่ มา เอาทั้งป้อม เอาทั้งคน มาดิ มาดิ เออ ulti มาดิ ไม่ขึ้นชิ้นแรกจะสู้กูยังไงวะเพื่อน แต่ป้อมก็ยิงแรงจังเลยอะ ไม่เล่นละไปดีกว่า
Dominating. Has destroyed.
ตานี้เกิดเป็นปวกเหรอวะ ฆ่าใครไม่ตายเลย ให้ตีป้อมอย่างเดียวเลย ตานี้
Your team has destroyed a turret.
พอไปรูนคิงแล้วเหมือน damage มันขาดยังไงไม่รู้ ไปดีกว่า อุ้ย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  ยังไง
An enemy has been slain.
เรากำลังไปเพื่อน ไอเคนโอ้มันหลบอีก ตันให้ ตันให้ เอ้ย ยังตายอีกนะอลิตา
An enemy has been slain.
เอ้ยเอ้ย เฮ้ย ตอนนั้นจะรอดเหรอ เอามันเวโก้
Killing spree.
เฮ้ยมันไปต่อเวโก้ไปต่อ
Ace.
โอ้สวยมากวารัต ลาก่อนเพื่อนทำดีมาก
Your team has destroyed a turret.
เอ้ย มาช่วยแล้วเพื่อน อุ้ย
An enemy has been slain.
แต่มันแรงจัดเลยเวโก้ เอามัน เอามัน
An enemy has been slain.
ไปเว้ยจบบ้าน เดี๋ยวตันให้วันเดี๋ยวตันให้ เอามาเลยแล้วกันวิ่งโคตรเร็วเลยมามึงต้องตายแล้วเพื่อน
You have slain an enemy.
มึงต้องตายได้ละมึงจะอึดเกินไปละ เดี๋ยวตีให้เพื่อนเดี๋ยวตีให้ อุ้ยยังไม่ได้ใช้ลิฟต์อีกเหรอ เก็บไว้โคตรนาน
Your team has destroyed a turret.
อุ้ ยชนแตกไปเลย
Your team has destroyed a turret.
มาแล้วเพื่อน ป๊อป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 
Enemy has been slain.
ไปไหน
You have slain an enemy.
ไปไหนเคน
Double kill.
จบเพื่อนจบคลิปมาละ ไอเซตมาทำอะไรไม่ได้แล้วทีมเราไม่อึดเกินเอ้า วันละยังตายอีกเหรอ
Your team has destroyed an inhibitor.
ไปไหนจ้าน้องเซต
Your team has destroyed a turret.
ตีบ้านเพื่อนตีบ้าน
An enemy has been slain.
นายสื่อ
A summoner has disconnected.
ทำดีมากทำดีมาก นะครับจีจีครับทุกคน
Put on my fine style.
ถ้ามานามึงหมดแบบนี้มึงต้องโดนกูไดเพื่อน รอจังหวะนี้มานานแล้วเอ้ยกู ไม่พ้น ลึกเหรอเล่นลึกเหรอ ไปไหนน้อง โอ้ยทำไมป่ามันยังอยู่บนวะเนี่ย มึงแก๊งกูบ่อยเหรอวะเพื่อนมึงแก๊งกูบ่อยเหรอ มึงแก๊งกูบ่อยอย่างนั้นเหรอเจอกู ไม่มีเพื่อนก็ทำอะไรไม่ได้หรอกมึงอะ อะไรอะไรตัวอะไรมา ตัวอะไรมา อ๋อคาซิกปล่อยไปปล่อยไป อยากได้ป้อมอะ ไปครับตัวที่ตีป้อมเร็วที่สุด ไม่มาไม่มาไม่มาเอ้ย มาเว้ยมาเว้ยได้มัน เลือกชีวิตหรือป้อม เอ้ย วิ่งไปนู่นเลย เอาซามิราอยู่คนเดียวแบบนี้ เฮ้ยมันมีซับวะ โอ้เอียละโดนบังคับบวก ซามิราก่อน อุ้ยมาสไลด์ไกล มาดิเอาดิหิวสู้หิวสู้ หิวสู้กูหิวสู้ อ้าวเลียวน่าเล่นยังไงต่อ เล่นยังไงต่อกูเก่งกว่าเยอะเลยวะเพื่อน มาถ่ายป้อมครับถ่ายป้อม
I never hold back.
เอ้ย ถ้าเพื่อนชนะไฟแบบนั้นน่ะ ป้อมฟรีไว้ป้อมฟรี เดี๋ยวเอาบนให้อีกป้อมเลย ป้อมฟรีไว้ป้อมฟรี อย่าได้ inhib อะเอ้ยแต่ทีมแพ้ไฟแล้ว ได้อยู่ inhib
Others try.
ไอ้น้องไล่พี่ไม่ทันหรอก โอ้อะไรวะ ไปเพื่อนเอามัน เอามันใช้ ulti ไปแล้ว มาดี ทำอะไรได้วะที่เหลือ ไม่มีใครเล่นด้วยเลย พอมันเกิดแล้วมันเกิดเลยวะตัวนี้ GG ครับทุกท่าน เราไว้เจอกันเกมหน้า See you next game.